รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกคืนวันศุกร์กับเพชรรามานะครับในวันนี้นะครับท่านใดที่มีอายุที่เรียกว่ากำลังรุ่งเรืองอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วคงจำได้นะครับรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสยามกลการนิสสันอวอร์ดซูบารุอวอร์ดก็แล้วแต่อยู่ในใจท่านผู้ชมเสมอนะครับและท่านนี้นะครับถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญยิ่งนั่นก็คือคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชครับ
คุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชหญิงเหล็กของวงการบันเทิงเพลงของเมืองไทยที่เพิ่งล่วงลับไปไม่นานนี้ครับแต่เราเชื่อว่าชื่อของท่านผู้นี้ยังคงอยู่ในวงการเพลงตลอดไปและอยู่คู่กับวงการการประกวดร้องเพลงของเมืองไทยอีกนานแสนนานแน่นอนครับคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชเกิดเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านเป็นบุตรของดร.ถาวรและนางรำไพพรประภาเจ้าสัวใหญ่แห่งกลุ่มธุรกิจสยามกลการที่ใครๆต่างรู้จักดีคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชสมรสกับดร.เกษมณรงค์เดชโดยมีบุตรชายด้วยกันสามคนคือกฤษณรงค์เดชนพณรงค์เดชและกรณรงค์เดช ก่อนที่คุณหญิงพรทิพย์จะมาจับงานด้านธุรกิจดนตรีและการประกวดร้องเพลงจนที่เรียกว่าเป็นมือปั้นนักร้องคุณภาพตัวจริงเสียงจริงอย่างทุกวันนี้ ท่านเริ่มชีวิตการทำงานจากการได้เข้าร่วมบริหารบริษัทสยามกลการซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อนิสสันที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ในช่วงนั้นท่านต้องฝ่าฟันมรสุมและคลื่นลมธุรกิจมานับครั้งไม่ถ้วน ก่อนจะแยกตัวออกมาดูแลกิจการรถจักรยานยนต์และก่อตั้งอาณาจักร เค พี เอ็น กลุ่มธุรกิจผู้ผลิตชิ้นส่วนและการค้าการลงทุนรวมถึงสถาบันการสอนดนตรี แต่ถ้าพูดถึงผลงานระดับตำนานจริงๆของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชก็คงต้องยกให้กับการประกวดร้องเพลงสยามกลการซึ่งเป็นเวทีจัดขึ้นเพื่อการประกวดร้องเพลงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยถ้วยพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีมาช้านานกว่า ยี่สิบ ปีโดยกิจกรรมนี้ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้จัดต่อเนื่องไปจนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากนั้นเวทีการประกวดร้องเพลงสยามกลการก็ค่อยๆลดบทบาทลงจนเหลือเพียงเวทีนักร้องยุวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทย และแม้ยุคต่อมาเวทีการประกวดสยามกลการจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นนิสสันอวอร์ดและเปลี่ยนมาเป็นซูบารุอวอร์ด จนสุดท้ายในขณะนี้กลายเป็นยุคของ เค พี เอ็น Award แล้วก็ตามแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนหรือชื่อเวทีการประกวดจะเปลี่ยนไปกี่ครั้งก็คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนคือเวทีการประกวดร้องเพลงที่จัดโดยคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชสามารถสร้างแรงบันดาลใจและยกระดับมาตรฐานศิลปะการร้องเพลงของเมืองไทยให้สูงทัดเทียมนานาชาติ อีกทั้งยังก่อให้เกิดศิลปินหน้าใหม่ประดับวงการเพลงเมืองไทยซึ่งหนึ่งในนั้นได้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งและยังทรงอิทธิพลมาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือธงชัยแม็กอินไต และส่วนหนึ่งในนักร้องคุณภาพที่เคยผ่านการประกวดบนเวทีอันทรงเกียรติที่บริหารจัดการโดยคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดชและจะกลับมาโชว์เสียงอันทรงพลังอีกครั้งในรายการเพชรรามาคืนนี้ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ แขกรับเชิญท่านแรกนะครับเจเน็ตเขียว
สวัสดีค่ะ
นะครับ หนึ่งผลผลิตของคุณหญิงพรทิพย์ณรงค์เดช
ค่ะ
ปีอะไรครับครั้งนั้น
สองพันห้าร้อยสามสิบสามค่ะ
ถ้าถ้า
ยังยังละอ่อนอยู่เลยยังละอ่อนอยู่เลย
ถ้าทางมือจะไม่พอนะกี่ปีแล้วครับ
อียี่ยี่สามปีค่ะ
ยี่สิบสามปีครั้งนั้นประกวดด้วยเพลงอะไรซึ่งคนไทยจะจำได้แม่นยำมาก
เดี๋ยวไฟน้องเขาดาวแล้วก็เพลงเอ่อเพลงไทยก็สมเฮียค่ะสมเฮีย
มีเหรอครับเพลงสมเฮียไปประกวดตอนไหน
สมเฮียภาษาอีสานแต่ส้มหล่นภาษากลางอะส้มหล่น
อ๋อ นี่ฮะ
ร้องเพลงร็อกค่ะ
ทุกท่านจำได้ร้องเพลงร็อกแล้วก็ดังมากๆอย่างพอฮัมฮัมสักหน่อยได้ไหมส้มหล่นยังไงฮะในขณะที่เป็นเวอร์ชั่นชนะ
ค่ะ อยู่ อยู่ดีดีเธอก็ให้มาให้ความรักเรามาให้มาทั้งตัวและหมดหัวใจ
โอ้โห
นะคะ
ยี่สิบสามปีทำอะไรเจเน็ตเขียวไม่ได้เลยเสียงยังเป๊ะมาก
จริงว่ะคะยี่สิบสามปีแล้ว
จริง ได้ตำแหน่งอะไรในการประกวดครั้งนั้น
นักร้องดีเด่นค่ะ
โอ้โหสุดยอด
รองแชมป์รองแชมป์
นะครับในสมัยก่อนเขาจะมีการประกวดรอบสุดท้ายกันสักกี่คนครับ
ก็รอบสุดท้ายก็จะคัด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 ไปแล้วแต่ละแต่ละเพลงแต่ละเพลงคัดเลือกออกมาเหลืออยู่แค่สิบคนสุดท้ายค่ะ
สิบคนสุดท้าย
ท็อปสิบค่ะ
ท็อปสิบนะฮะแล้วในปีนั้นใครชนะเลิศครับ
คุณปูกัญญารัตน์กุยสุวรรณค่ะพยาบาล
อ๋อ นะครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศของการประกวดร้องเพลงสไตล์ของคุณหญิงพรทิพย์
โอ้โห
ในสมัยก่อนมันคึกคักหรือมันโหดร้ายขนาดไหนครับ
อลังการงานสร้างค่ะ
ครับ
คือก็จะจะขนลุกตั้งแต่ก่อนร้องเลยอุ้ยเราเรามาถึงขนาดนี้ได้ใช่เหรอ พูดถึงยังขนลุกอยู่เลยพอสะพานเชื่อมดาวขึ้นนะคะเป็นเพลงสำหรับการประกวด
ครับ ครับ เหมือน
มันจะขนลุกค่ะ
มันมัน มันเป็นเพลงเหมือนเป็นเพลงเป็นตำนานจริงๆนะเพลงนี้มาปั๊บจะขนลุกทุกครั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หินไหมครับการประกวดสไตล์ของคุณหญิงครับ
หินมากค่ะเพราะว่ากรรมการนี่เยอะมากค่ะ
คุณหญิงเคยสอนอะไรกับเจเน็ตเขียวบ้าง
คุณหญิงจะให้กำลังใจมากกว่าค่ะ
ครับ
คุณแม่หญิงทุกๆคนที่ประกวดสยามกลการคุณแม่หญิงจะให้เรียกคุณแม่หญิง
ครับ
ท่านไม่ถือตัวแล้วครอบครัวของท่านก็เป็นคนน่ารักทั้งครอบครัวเลยค่ะไม่ถือตัวให้ให้เรียกคุณแม่หญิงคุณแม่หญิงนะแล้วก็
ครับ ครับ
จะให้กำลังใจก่อนก่อนที่จะขึ้นเวทีใหญ่ท่านก็จะมาแล้วก็ ใจเย็นๆอย่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ
ทุกคำพูดของท่านยังยังยังอยู่ในความทรงจำคุณหญิงท่านรู้ว่าพวกเราจะต้องตื่นเต้นแน่นอนขึ้นเวทีทุกคนจะต้องแบบเดี๋ยวมีลืมมีอะไรแน่ๆท่านก็จะแบบ
บรรยากาศมันอาจจะพาให้เราผิดพลาดได้
ใช่ค่ะท่านก็แบบ
ใจเย็นๆนะ
เย็นๆหายใจลึกหายใจลึกๆหายใจลึกๆใช
แล้วพอขึ้นไปร้องปั๊บ ก็จะมีท่านนั่งอยู่ข้างหน้าเสมอ่
ค่ะ
นะคอยดูว่าควรจะให้ผ่านหรือไม่ผ่าน
<laughs>
<laughs> และนั่นก็คือการเปิดตำนานของเจเน็ตเขียวนะครับทำให้เป็นศิลปินที่มีคุณภาพจนถึงทุกวันนี้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะฮะล่าสุดก็ยังอุตส่าห์ออกเพลงใหม่อีก
ออกมาหกอัลบั้มเลย
<laughs> เอาล่าสุดดีกว่า
<laughs> เขาเรียก เป็นผลงานเพลงดีแต่ไม่มียอดขายนะคะ ค่ะ
เอาเอาไม่เป็นไรผลงานที่กำลังจะนำเสนอเดี๋ยวจะมีละ
แต่ว่า แต่เรายังดันทุลังทำออกมาขายอยู่นะคะเพลงของเขียวร้องไปเลยค่ะไม่มีจับลิขสิทธิ์ร้องได้ทุกเพลง ขอสวยสักวันในอัลบั้มดำนำโชคค่ะ
อ้าว
ใครจ้างของดำไปเล่นนะคะรับรองนำโชคนะคะแต่ห้ามมาถูตัวนะคะเดี๋ยวเนื้อยุ่ย
ครับ <laughs> ที่แน่ๆเป็นเพลงสไตล์สนุกสนาน
สนุกสนานค่ะอยู่ในยุคนี้เนี่ยเขาโบท็อกไอออนโตโฟโน
ฮะ ครับ
facelift
อ่ะอันนี้ก็ยังต่อสายยางอยู่เลยเนี่ยข้างหลัง
ใช่ไหมคะ คือทุกอย่างเราก็อยากหน้าเรียวอยากจมูกโด่งอยากตัดกงตัดกรามอยากไปเกาหล
โน อ๋อ
ี
นะครับผมว่าถ้าไปเกาหลีนะครับหรือไม่ต้องไปก็ได้สวยทุกวันละกันไม่ต้องขอแค่วันเดียวกักเจเน็ตเขียวครับ
ขอสวยสักวันค่ะ ฉันเกลียดจริงๆปากไกล ที่ชอบใส่ไฟ ฉันเรื่องความงามฉันรับ ไม่ได้ใครว่าฉันดำฉันเซ็งจะจำทุกคำกล่าวหา ฉันเคยล้มชักหน้ากระจกเงา มาเจอรอยร้าวตีนเป็ดตีนกาอยากสวยอยากเด่นเป็นอย่างดาราจะยอมคอยหน้ามาผ่าให้สวย จะทำตาสามชั้น ตัดกรามนิดหน่อย เสริมดังเล็กน้อย ยกเครื่องเรื่องสวย เปลี่ยนสีผิวนี้ ฟิตหุ่นอีกด้วย อยากสาวขาวมวย ต้องขอสวยสักวัน ต้องขอสวยสักวัน จะฉีดจะกิน ไม่มีปัญหาโบท็อกเอามาฉีดหน้าให้ฉัน จะเลาะทั้งหน้าไม่ว่าทั้งนั้นแค่ขอสักวันเพื่อมันจะสวย จะขายหน้ามาผ่าตัดคราวนี้ผ่าให้หมดทุกที่ให้ดูดีเลยอะหนังหน้าหนูก็ต้องดูดีเอาให้เหมือนกิฟซี่ให้ดูดีเลยอะแพนเค้กชมพู่อารยาหรือว่าน้องยาย่าต้องชิดซ้ายอายอะแต่ถ้าสวยโดดเด้งไม่พอจะกู้แบงค์มาเสิร์ฟต่อไม่รอชาติหน้าหรอกค่ะ จะทำตาสามชั้น ตัดกรามนิดหน่อย เสริมดังเล็กน้อย ยกเครื่องเรื่องสวย เปลี่ยนสีผิวนี้ ฟิตหุ่นอีกด้วย อยากสาวขาวมวย ต้องขอสวยสักวัน ต้องขอสวยสักวัน จะฉีดจะกิน ไม่มีปัญหาโบท็อกเอามาฉีดหน้าให้ฉัน จะเลาะทั้งหน้าไม่ว่าทั้งนั้นแค่ขอสักวันเพื่อมันจะสวยแค่ขอสักวันเพื่อมันจะสวยแค่ขอสักวัน คนมันอยากสวย
ได้ข่าวว่าคุณฟอร์ดเองก็ไม่ได้ประกวดเป็นแค่ครั้งเดียว
ผมประกวดประมาณสัก สามสี่ ครั้งนะครับ
คุณหญิงพรทิพย์กำหนดขึ้นมานั้นเป็นการประกวดเพื่อคุณภาพจริงๆ
ใช่ครับเป็นคอนเซปต์ที่ชัดเจนเลยว่านักร้องคนนี้ต้องเจ๋งจริงถึงจะชนะ
ว่าเธอไม่เคยไกลห่างจากใจฉัน แม้นานแสนนาน